Global News พามาติดตามความคืบหน้าที่ Facebook และ Instagram จะเก็บค่าสมาชิกสำหรับผู้ใช้บริการค่ะ สำนักวิจัยของ Bank of America รายงานเมื่อวันอังคารว่าบริการใหม่ของ Meta Verify ของ Facebook มีโอกาสที่จะเห็นจำนวนผู้ใช้ที่ยอมจ่ายค่าสมาชิกรวมเกือบ 12 ล้านคนภายในปี 2024 มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก CEO ของ Meta ประกาศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เรื่องที่บริษัทเขากำลังเริ่มทดลองใช้บริการที่ผู้ใช้ต้องเสียค่าสมาชิกรายเดือน ในการใช้ Facebook และ Instagram ในตลาดออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ โดยเน้นว่าบริการใหม่จะช่วยเสริมการพิสูจน์ตัวตน และเพิ่มความปลอดภัยของผู้ใช้ บริการใหม่นี้นะคะจะคิดค่าสมาชิกเดือนละ 11.99 ดอลลาร์ ซึ่ง Bank of America ประมาณว่าน่าจะช่วยให้เมตามีรายได้ที่มีสัดส่วนกำไรสูงเพิ่มอีกปีละ 1,700 ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป นักวิเคราะห์ของ Bank of America กล่าวว่าบริการใหม่ของเมตาเล็งเป้าหมายไปที่กลุ่มผู้ใช้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์และนักประดิษฐ์สร้างสรรค์ก่อนไม่ใช่ผู้ใช้ทั่วไป ทั้งนี้กลุ่มผู้ใช้ที่เป็นบริษัทธุรกิจสามารถสมัครเข้าไปได้ภายหลังโดยวิธีการ Sign up Bank of America ชี้ว่าบริการใหม่ของ Meta Verify น่าจะมีความน่าสนใจสำหรับ Influencers เพราะมันจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นของโพสต์ของตนที่ผู้ใช้ทั่วไปจะเล็งเห็นได้ง่ายขึ้น เพิ่มลำดับของโพสต์ของพวกเขาให้สูงขึ้น เมื่อผู้ใช้ทั่วไปค้นหากลุ่มคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งนี้บริการ Meta Verify น่าจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับ Meta มากกว่าสื่อโซเชียลรายอื่นๆ ที่เริ่มทำระบบเก็บค่าสมาชิกไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า Meta ปรับปรุงบริการใหม่นี้ให้ใช้ได้คล่องตัวมากขึ้นในภายหลังค่ะ